นายวรโชติสุคนขจรประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานกล่าวปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดพิชิตคุณธรรมโดยสถานีตำรวจภูธรวังโป่งร่วมกับพระอธิการเฉลียวธีระปัญโยเจ้าวาดวัดอรุณรัศมีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันจัดทำโครงการณอาคารอเนกประสงค์วัดอรุณรัศมีหมู่ที่สิบสามตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์รวมห้าคืนหกวันเพื่อทำการฝึกอบรมให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามในพื้นที่ของอำเภอวังโป่งซึ่งมีสถานศึกษาที่มีความประสงค์ส่งนักเรียนเข้ารับการฝึกอบรมจำนวนสิบโรงเรียนรวมทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนโดยกิจกรรมในวันปิดท้ายนั้นเรียกว่ามีหลากหลายอารมณ์ผสมผสานกันทั้งเสียงหัวเราะที่ดังลั่นรอยยิ้มความสนุกสนานฮาเฮในการเข้าเล่นฐานกิจกรรมทั้งสามฐานประกอบด้วยฐานที่หนึ่งพิสูจน์ทราบล้วงไหซึ่งแต่ละคนต่างแสดงอาการออกมาทั้งสีหน้าท่าทางอย่างตลกขบขันส่วนในฐานที่สองคือการไต่เชือกข้ามน้ำทุกคนต้องอาศัยทักษะความสามารถเอาตัวรอดกันอย่างสุดเหวี่ยงและฐานที่สามแทรกซึมมุดลวดหนามโดยทุกคนต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวให้สามารถผ่านลวดหนามให้ได้แต่มีอยู่หนึ่งคนที่สร้างความหวาดเสียวในฐานดังกล่าวอย่างมากเนื่องจากมีรูปร่างที่อ้วนท้วนสมบูรณ์จนวิทยากรต้องคอยกำชับให้เก็บพุงตลอดเวลาก่อนที่ในช่วงท้ายสุดจะเป็นการมอบกิตติบัตรแก่ผู้เข้ารับการอบรมโดยมีพันตำรวจเอกสุชีพสิทธิราชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกผู้เริ่มโครงการเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดพิชิตคุณธรรมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเดชาโชติเฉลิมกุลเดชาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่งพันตำรวจโทกฤษณพงษ์แพทย์สิทธิ์รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่งครูใหญ่และทีมครูฝึกผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสิบแห่งร่วมผูกข้อต่อแขนพร้อมร่วมร้องเพลงหมู่ก่อนแยกย้ายจากกันซึ่งบางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวขณะเดียวกันในกิจกรรมวันปิดท้ายพบว่ามีพี่ๆเหล่าศิลปินดาราอาทิปราบประดลสุวรรณปรางขี้ตีสิบดันดารานกซกเล็กตีสิบดันดาราโจโจ้โดมิแนนซ์ปิ๋มซีโฟมาร่วมทำกิจกรรมและร่วมร้องเพลงเพื่อสร้างความสนุกและสร้างสีสันในครั้งนี้เป็นอย่างมาก